สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้เองนะคะ วันนี้มาเจอกันในตอน 진짜 Korea นะคะ ก็คือภาษาเกาหลีที่สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันขึ้นตามรูปนี้เลยนะคะ ป้ายตรงนี้เป็นป้ายที่ร้านอาหารและเจอกันบ่อยมากๆเลย เขาบอกว่า저희 가게는 모두 셀프 แล้วก็감사합니다 มาดูกัน저희 가게นะคะ แปลว่าร้านค้าของเรานะคะ저희แปลว่าของเราของพวกเรา 가게แปลว่าร้านค้า저희 가게는ร้านค้าของพวกเรานะคะ 모두ทั้งหมดเลย 셀프 셀프 ก็คือการบริการตัวเองนั่นเองค่ะ 셀프 ตรงนี้เจอกันแบบบ่อยมากๆนะคะ ถ้าตรง반찬เครื่องเคียงหรือว่าตรงน้ำอ่ะถ้าเราเขียนว่า 셀프นะคะ แปลว่าเราต้องกดเองเราต้องตักเองนั่นเองนะคะ ฉะนั้นประโยคนี้ค่ะ저희 가게는 모두 셀프ก็คือร้านค้าของเรานะคะ ทุกอย่างเนี่ยให้บริการตัวเองนั่นเองค่ะ แล้วก็มีคำว่า감사합니다แปลว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ คราวนี้ซูมไปนิดนึงนะคะ ตรงที่กดน้ำเนี่ยเขาจะมีคำว่าอุนซูอุนซูนะคะ จะมีความหมายว่าน้ำร้อนนั่นเองค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะเป็นแนงซูแนงซูแนงซูคือน้ำเย็นนั่นเอง แนงตรงนี้จะเกี่ยวกับอะไรที่มันเย็นๆนะคะ เช่น냉장고ตู้เย็น 냉면บะหมี่เย็นนั่นเองค่ะ ฉะนั้นใครที่ไปเกาหลีลองสังเกตป้ายแบบนี้ดูนะคะ ยิ่งในร้านอาหารเนี่ยมีคำว่า 셀프เยอะมากๆเลยก็อย่างงนะคะ ว่าเป็น service ที่เขาจะเอามาให้เราเนาะ ตรงนี้หมายถึงเราต้องบริการตัวเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ใครที่สนใจเรียนภาษาเกาหลีหรือว่าสั่งซื้อหนังสือสรุปภาษาเกาหลีก็ติดต่อได้เลยนะคะ